อะไรนะ กาแฟวันละ1แก้ว สร้างเงินสดได้1ล้านบาท ถ้าคุณซื้อกาแฟกินได้วันละ1แก้ว คุณก็สร้างมรดก1ล้านบาทให้กับลูกได้ครับ รู้หรือไม่ว่าประกันชีวิตเนี่ยนับเป็นเครื่องมือครับสร้างมรดกเงินสดที่ประหยัดที่สุดง่ายที่สุดและปลอดภัยที่สุด สมมติคุณทานกาแฟแก้วละเอา60 บาทนะไม่ต้องแพงๆอย่าง Starbucks เนี่ย60 บาท 1 เดือนคิดเป็นเงิน 1,800 บาท 1 ปีคิดเป็นเงิน 21,600 บาท เงิน 21,600 บาทนี้เนี่ยหากนำมาออมในระบบประกันชีวิต คุณจะสร้างทุนประกันชีวิตได้ 1 ล้านบาท นั่นแปลว่าคุณมีพินัยกรรมเงินสด 1 ล้านบาทที่พร้อมจะยกให้กับลูกของคุณแล้ว และเงินสดจำนวน 1 ล้านบาทนี้นะครับจะถูกระบุอย่างชัดเจนในสัญญาว่าจะต้องถูกส่งมอบให้กับใครคนใดคนหนึ่งณเวลาใดเวลาหนึ่งอย่างแน่นอน แม้ผู้ทำประกันชีวิตเนี่ยจะทำประกันชีวิตมาเพียงปีเดียว จ่ายเบี้ยประกันไปแค่ 20,000 กว่าบาท แต่เงินสด 1 ล้านบาทนี้จะถูกส่งมอบให้กับทายาทของผู้เอาประกันทันทีครับ ประกันชีวิตจึงเป็นเครื่องมือสร้างมรดกเงินสด 1 ล้านบาท ที่คุณซื้อได้ด้วยราคาเหมือนกินกาแฟวันละ 1 แก้วนั่นเองครับ เป็นสุดยอดเครื่องมือสร้างมรดกที่ทำให้คนเงินน้อยสร้างเงินก้อนโตให้กับครอบครัวได้ทันที ถ้ายังไม่มีเงินสดสำรองติดบ้านแล้วก็ประกันชีวิตคือคำตอบที่คุณตามหาครับ